ไปดูกันยังพื้นที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างนะครับ คนนั้นแน่นร้านค้าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น แห่กันไปจับจ่ายซื้อข้าวสารและของใช้จำเป็น เก็บไว้ใช้ในระยะยาวนะครับ หลังจากภาครัฐนั้นโอนเงินเพิ่ม 850 บาทอย่างต่อเนื่องครับ ที่ร้านเอกภาพนะครับสาขาสระแก้วอำเภอเมืองลพบุรีนะครับพบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก แม้ว่าจะเป็นวันธรรมดา โดยมีประชาชนจำนวนมากนะครับต่างมารอหน้าร้านตั้งแต่ช่วงเช้า เพื่อจับจ่ายใช้สอยภายใต้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจนแน่นร้านเลยครับ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับเงินโครงการเพิ่มอีกรายละ 850 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน รวมเป็น 1,700 บาท เมื่อรวมกับวงเงินเดิม 300 บาทต่อเดือนทำให้ 2 เดือนนี้นะครับจะได้รับสิทธิ์รวม 2,300 บาท ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังทยอยเดินทางมาเลือกซื้อของใช้จำเป็นในครัวเรือน เพื่อเก็บไว้ใช้ในระยะยาวนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรนะครับจะต้องไปสแกนหน้าและใช้บัตรประชาชนในการยืนยันตัวตน เมื่อสอบถามประชาชนหลายราย ต่างก็รู้สึกดีใจครับที่สามารถใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ หนึ่งในผู้ที่มาใช้สิทธิ์เล่ากับทีมข่าวครับว่าขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย ให้สามารถใช้จ่ายเงินที่มีอยู่ได้อย่างเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังสามารถใช้บัตรในการซื้อสินค้าโดยไม่ต้องเติมเงินผ่านแอป ซึ่งแตกต่างจากโครงการละครึ่ง plus นะครับที่ต้องเติมเงินลงไปในแอปเป๋าตังก่อนจะใช้งานครับ